เพราะแบบนี้หรือเปล่าคนถึงไม่ดูถูกสังคมวิจารณ์รวม5พล็อตละครซ้ำผ่านมาหลายสิบปีก็ยังมีในวงการละครไทยตอนนี้ประเด็นกับวงการละครไทยกลับมาอีกครั้งหลังจากที่ละครเรื่องเมียจำเป็นมีฉากที่นางเอกโดนคนร้ายทำร้ายแต่ทุกคนเข้าใจว่าโดนนางเอกกลับโดนว่าให้อับอายแถมพระเอกที่เป็นสามีก็มีท่าทีกระอักกระอ่วนใส่หลายคนตั้งคำถามว่านางเอกผิดอะไรจนเกิดเป็นกระแสแบนละครและแน่นอนว่าไม่ใช่แค่ละครเรื่องนี้เรื่องเดียวแต่ถ้าไล่ดูประวัติศาสตร์การละครไทยละครแนวนี้มีมาหลายสิบปีแล้วเกิน 20-30 ปีแต่ทำไมสื่อบ้านเรายังผลิตอะไรแบบนี้ซ้ำๆความจริงแล้วละครกำลังสะท้อนสังคมหรือนำพาสังคมกันแน่อดเปรียบเทียบกับซีรีส์เกาหลีที่สนุกแต่ไม่มีฉากรุนแรงต่างๆไม่ได้ 1. บังคับขืนใจให้จำยอมผู้ชายใช้กำลังที่มีมากกว่าในการออกแรงกับผู้หญิงแล้วก็บังคับคนใจให้ร่วมหลับนอนด้วยแม้จะร้องไห้ขัดขืนยังไงก็สู้แรงของผู้ชายไม่ได้อยู่ดีสุดท้ายก็โดนตราว่าเป็นเมียของตน 2. ใช้กำลังเอะอะตบจูบตบจูบละครแนวตบจูบผู้หญิงตบผู้ชายจูบมักเกิดจากที่ตัวละครกันฝ่ายชายมักพูดถ้อยคำดูถูกหรือหยามจนเกิดความเข้าใจผิดฝ่ายหญิงก็ไม่รู้จะแก้ตัวยังไงเลยหน้าฝ่ายชายไปซะเลยพอโดนก็โกรธเลยตอบโต้การใช้กำลังด้วยการข้ามทางแทน 3. โทษเหยื่อดูแคลนนางเอกเมื่อมีตัวละครที่คนอื่นเข้าใจว่าถูกกระทำไม่ว่าจะจริงหรือไม่ก็ตามจะต้องมีเหล่าตัวร้ายมาคอยสมน้ำหน้าพูดจาถากถางให้รู้สึกด้อยค่าและอับอาย 4. ทะเลาะตบตีหัวใช้กำลังนางร้ายกับนางเอกตบตีจิกหัวจนต้องลงไม้ลงมือใช้กำลังในการระบายความคับแค้นใจแล้วก็ไม่ใช่ตบตีเพียเดียวจบต้องมีเปิดด้วยการด่าใช้ถ้อยคำแสบๆ 5. รีเสิร์ชน้อยให้ข้อมูลผิดถ้าถามหาความสมจริงละครไทยอาจไม่ใช่คำตอบไม่ว่าจะเรื่องของบทหรือเทคนิค CG ก็ตามเรื่องของ CG ยังพอเข้าใจได้ว่าอาจไม่ได้มีงบทุ่มหรือให้ความสำคัญมากแต่บทหรือพล็อตเรื่องที่ควรจริงจังเป็นวิชาการหรือวิชาชีพกลับให้ข้อมูลผิดๆสร้างความสับสนและเข้าใจผิดให้คนดูเบื้องหลังคนเขียนบทอาจจะไม่มีเวลาไปทำการบ้านมากแต่ก็ไม่ใช่ข้ออ้างที่จะเอามาให้เหตุผลแก้ตัวได้เรื่องนี้ก็สะท้อนให้เห็นถึงความใส่ใจของผู้จัดหรือทีมสร้างได้เหมือนกัน